เกมออนไลน์ทำให้เราได้เพื่อนใหม่มากมาย ไม่นานเขาก็สนิทกันจนรู้สึกเหมือนเพื่อนจริงๆ แต่ในโลกออนไลน์เราไม่มีทางรู้ว่าเขาพูดจริงหรือไม่ คำพูดดูน่าเชื่อถือ แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังคืออะไร
อ้าวเปียโนมารอใครอะ
อ๋อเรามารอเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันอ่ะ
แล้วเสาร์นี้กลับบ้านไหม
อาจจะยัง
อ๋อระวังตัวด้วยนะคนในเกมอะรู้หน้าไม่รู้ใจ
โอเค
บ๊ายบาย เปียโนเป็นอะไรอะเห็นนั่งซึมคนเดียวตั้งนานเป็นยังไงบ้างอาทิตย์ที่แล้วเจอเพื่อนในเกมมา
นั่นสิ มีอะไรบอกพวกเราได้นะ เราเป็นเพื่อนกันนี่
เราว่าเราโดนเพื่อนออนไลน์หลอกแล้วแหละ เสียเงินไม่เท่าไหร่แต่เสียความรู้สึกอะสิเอาความรู้สึกดีๆอะมาหลอกเงินเราอะ
โอ๊ยไม่เป็นไรนะ ก็ถือซะว่ามันเป็นบทเรียนแล้วละกัน
อืมไม่เป็นไรนะ
โอเคยังไงเราก็ขอบคุณพวกแกมากนะ
โอ้ไม่เป็นไร
เพื่อนออนไลน์ดีจริงหรอ การเสพติดเกม Game Addiction ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก หนึ่งสิ่งที่มีการพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ คือ การเสพติดเกม ช่วงอายุของคนที่เสพติดเกมมักเป็นเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นเด็กชั้นประถม มัธยม ไปจนถึงนักศึกษา แม้แต่ผู้ใหญ่เองก็สามารถเป็นโรคเสพติดเกมได้เช่นกัน ในปัจจุบันการเสพติดเกมจัดเป็นโรคอย่างหนึ่ง ที่มีผลเสียที่ตามมาจากการเสพติดเกม เกิดทั้งกับตัวเด็ก ครอบครัว ไปจนถึงสังคมส่วนรวม วิธีป้องกันไม่ให้หลงกลเพื่อนออนไลน์ 1. อย่าเชื่อคนง่าย เพื่อนในเกม โซเชียล อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอก เขาอาจใช้รูปปลอม ข้อมูลปลอม เพื่อหลอกลวง 2. ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัว เช่น ที่อยู่ เบอร์โทร เลขบัญชี บัตรประชาชน เพราะอาจถูกนำไปใช้โกง หรือทำร้ายเราได้ 3. ไม่โอนเงินหรือให้ของมีค่า ถ้าเพื่อนออนไลน์ขอยืมเงินให้บอกว่า ขอโทษนะ เราช่วยไม่ได้ คนที่จริงใจจะไม่กดดันให้เราส่งเงิน 4. อย่ารีบไปเจอเพื่อนออนไลน์ ถ้ามีใครชวนเจออย่าไปคนเดียวเด็ดขาด ต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครอง และให้มีผู้ใหญ่ไปด้วยเสมอ 5. ตรวจสอบข้อมูลก่อน ถ้าเพื่อนออนไลน์พูดอะไรที่น่าสงสัย ลองค้นหาหรือถามคนอื่นๆ ก่อน ถ้ามีข้ออ้างซ้ำๆ เรื่องเงิน แสดงว่าไม่น่าไว้ใจ 6. ใช้โซเชียลอย่างมีสติ อย่าหลงไปกับคำพูดหวานๆ หรือสัญญาที่ดูดีเกินจริง คิดเสมอว่าบนโลกออนไลน์ใครก็สร้างเรื่องขึ้นมาได้